สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสาร Leicester City ก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึง Leicester City เนี่ยเตรียมจ่าย 25 ล้านปอนด์เพื่อคว้าโทนี่เพื่อเป็นตัวแทนของเจมี่วาร์ดี้ในระยะยาวสำหรับเจมี่วาร์ดี้นะครับยังเป็นคู่แข่งที่โหดเหี้ยมนะครับในการชิงดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกด้วยอายุเนี่ยครบ 34 ปีเมื่อเดือนที่แล้วทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์นั่นต้องไล่ล่ากองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนเพื่อเพิ่มให้กับเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็มีการเล็งคว้าตัวอีวานโทนี่ซึ่งเป็นกองหน้าฟอร์มแรงของเบรนท์ฟอร์ดอายุ 24 ปี ผู้นำดาวซัลโวของแชมเปี้ยนชิพอยู่ในเวลานี้โทนี่มีความโดดเด่นในฤดูกาลแรกนับตั้งแต่ย้ายมาจากปีเตอร์โบโรในลีกวันมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัวเพียง 5 ล้านปอนด์เท่านั้น เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมในปี 2020 ที่ผ่านมา ในฐานะตัวแทนของ 2 แนวรุกอย่างโอลิวัชกิน และก็ซาอิดเบนรามาที่ย้ายไปแอสตันวิลล่ากับเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกตามลำดับ แล้วก็ในผลงานของศูนย์หน้าวัย 24 ปีรายนี้นะครับทำได้ดีเกินคาดจัดไปแล้วทั้งหมด 24 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 31 เกม ในฤดูกาลแรกในแชมเปี้ยนชิพสำหรับโทนี่นะครับเคยแจ้งเกิดกับสโมสรนอตแฮมตันในลีก 2 จนถูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยซื้อมาร่วมทีมในปี 2015 แล้วก็ได้โอกาสเล่นเกมในพรีเมียร์ลีกในฐานะตัวสำรองเพียง 2 เกม ก่อนที่จะปล่อยยืมตัวให้กับสโมสรอื่นนะครับแล้วก็ขายให้กับปีเตอร์โบโรในปี 2018 เบรนท์ฟอร์ดรู้ดีว่าโอกาสที่จะเสียศูนย์หน้าตัวเก่งอีกครั้งเนี่ยก็มาแล้วนะครับหากทีมนั้นเนี่ยไม่สามารถเลื่อนชั้นสู่ชั้นพรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลหน้าเหมือนที่สโมสรเคยเสียนักเตะเทพอย่างวัชกินและก็เบนรามามาแล้ว จึงเป็นสถานการณ์ที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นจับตามองอยู่ในตอนนี้ การเสนอราคาของเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีโอกาสสูงมาก เพราะพวกเขานั้นมีข้อเสนอที่ล่อตาล่อใจศูนย์หน้าดาวรุ่งวัย 24 ปีรายนี้มากนักให้ย้ายมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้เบรนท์ฟอร์ดมีความพยายามอย่างหนักนะครับกับการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่แพ้ในรอบเพลย์ออฟเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็หากสโมสรนะครับสามารถทำอันดับสูงสุดได้เนี่ยก็หวังที่จะช่วยรั้งอีวานโทนี่ให้อยู่ช่วยสโมสรต่อไปในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าไม่เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็คงจะขายเขาราคาเพียง 25 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สโมสรพอใจมากที่สุดโทนี่เผยกับซันสปอร์ตนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าเขามีการเปรียบเทียบตัวเองกับสลาตัน อิบราฮิโมวิชกองหน้าของอินเตอร์มิลานผมชอบสลาตันมาตลอดผมรักความมั่นใจของเขาบางคนมองว่ามันอาจจะเป็นความหยิ่งยโสแต่คุณต้องมองแบบนั้นจึงจะประสบความสำเร็จผมคล้ายกับสลาตันในทั้งด้านความมั่นใจและก็แนวการเล่นเมื่อเขาต้องการทำอะไรทำให้มันอย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าผมเหมาะกับศูนย์หน้าของสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับเวทีใหญ่ขึ้นสำหรับอีวานโทนี่ สำหรับข่าวต่อไปแหล่งข่าววงในมีการเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับว่าเดนนี่เววี่เนี่ยซึ่งเป็นประธานสโมสรของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับยังคงชื่นชอบและก็จับตามองผลงานของเบรนท์ โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันนะครับและครั้งที่มีการทาบทามคุมทีมอย่างจริงจังหากมีการตัดสินใจไล่โชเซ่ มูรินโญ่ออกในตอนนี้โดยก่อนหน้านั้นนะครับเลวี่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้เบรนท์ โรเจอร์มาคุมทีมแทนแฮร์รี่ ริสแนปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2012 ถึงขั้นหารือกันในเบื้องต้นแล้วและกุนซือชาวไอร์แลนด์เหนือที่ตอนนั้นเนี่ยคุมทีมให้กับสวอนซีก็ได้รับความสนใจแต่ท้ายสุดแล้วนะครับลิเวอร์พูลนั้นจัดการปาดหน้าคว้าตัวไปคุมในถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่สเปอร์นั้นนะครับได้ประกาศปลดเรสแนปได้ไปไม่นานทำให้ตอนนั้นนะครับไก่เดินทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับต้องไปเอาอันเดรวิลลัสโบอาสมาคุมทัพแทนสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับเลวี่เนี่ยกำลังพิจารณาอนาคตของโชเซ่ มูรินโญ่อย่างรอบคอบแล้วก็จะมีการเปิดเผยในการตัดสินใจในช่วงจบฤดูกาลนี้ไปแล้วหากมีการเปลี่ยนแปลงในถิ่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเชื่อว่าชื่อของเบรนท์ โรเจอร์เนี่ยนั้นเป็นเป้าหมายอันดับแรกของเลวี่อีกครั้งแม้ว่าโค้ชวัย 48 ปีรายนี้กำลังทำผลงานได้ดีกับเลสเตอร์ซิตี้อยู่ก็ตาม สำหรับข่าวต่อไปครับหลังจากมีกระแสข่าวออกมาว่ากันธนวัฒน์นะครับดาวรุ่งเลือดไทยวัย 21 ปีรายนี้มีลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ถูกใส่ชื่อลงไปทัพเลสเตอร์ซิตี้ชุดบุกเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันอาทิตย์นี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นนะครับได้รับเสียงเรียกร้องจากชุด U23 ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่แต่ล่าสุดนะครับหลังไลน์อัพวิลล่าพาร์คเนี่ยประกาศออกมาว่ายังไม่มีชื่อเจ้าตัวแต่อย่างใดไมยวานิสนะครับรองเลขาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประจำประเทศอังกฤษเผยว่ามีนักเตะรุ่น U23 จำนวน 4 คนที่ถูกเรียกขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่จริงรวมถึงธนวัฒน์ด้วยโดยกำหนดถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะผลงานเข้าตาอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องที่จะมีชื่อในทีมต้องรอให้ผู้จัดการอย่างเบรนท์ โรเจอร์ให้โอกาสครับซึ่งตัวของโรเจอร์เองและทีมงานมองเห็นความสามารถดาวรุ่งกลุ่มนี้จริงสำหรับธนวัฒน์นะครับทางสตาฟโค้ชมองว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีเทคนิคดีมีความเข้าใจในเกมสูงครับรวมถึงเซนส์บอลที่ดีแต่ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษและสไตล์การเล่นที่เน้นแบบวิ่ง pressing ตามฉบับของเบรนท์ โรเจอร์ตามสไตล์การเล่นแบบนี้แตกต่างจากที่น้องเคยเล่นในฝรั่งเศสซึ่งตอนนี้นะครับน้องก็ได้เข้าโปรแกรมส่วนตัวเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายพวกรุ่นพี่นักเตะชุดใหญ่รวมถึงจิมมี่วาร์ดี้และก็เจมี่ดิสันเนี่ยต่างก็พูดชื่นชมในความสามารถของน้องครับหลังจากนี้เนี่ยน้องจะลงซ้อมด้วยกันนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมทิ้งท้ายสำหรับธนวัฒน์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเลสเตอร์ซิตี้ U23 หลังจากย้ายมาจากนองซี่ที่ฝรั่งเศสโดยตะบัน 2 ประตูใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด U23 ช่วยให้ทีมนั้นกำชัยมาได้ 4-2 ในเดือนมกราคมที่ผ่านมารวมถึงนะครับเจ้าตัวนั้นเคยยิงในฟุตบอลถ้วย EFL ครับที่พ่ายต่อทรานเมียทีมระดับลีก 2 ไปด้วย 2-4 ด้วยขณะที่ประตูแรกในอังกฤษเนี่ยของเจ้ากันเกิดขึ้นในศึก EFL Trophy รอบแบ่งกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่ม H ที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ U23 พ่ายให้กับฮารูเกสทาวน์ 1-3 เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ